แปดเดือน
เป็นไงสองเดือนปรับตัวได้ยังฮะ
พวกนี้ไม่มีปัญหาเป็นมืออาชีพไปกันมาทั่วโลกแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องงานช่างนี่ที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยมีประสบการณ์ต่างประเทศทั้งนั้นทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องปรับคือปรับเรื่องสถานการณ์นะตอนนี้ที่เขาเจอนั่น แต่เรื่องงานเรื่องอะไรนี่
กังวลไหมเรื่องสถานการณ์เป็นไง
นี่เยี่ยมมาก
<laughs> ผมบอกพวกทุกคนนะว่าวิธีสร้างความมั่นใจไม่ต้องคิดมากนะท่านทูตอยู่ได้เราก็อยู่ได้ <laughs> ต้องอยู่กับท่านทูต ท่านยังกล้าอยู่เลย ทุกอย่าง
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ทุกอย่างฟรีหมด
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ก่อนมาเราไม่ไม่เก็บก็หัว
สำคัญเลย
ไม่ได้เลย
การพนัน
อ่า ส่งกลับมาแล้วคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับยาตอนนั้นมายี่สิบวันไม่มีครับ แต่คนยังเมาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะจับสองคน ห้ามเลยข้างนอก
ไม่ใช่ออกไปข้างนอกมาเล่นการพนันออกมา
ไม่ได้
ไม่ได้อันตรายมาก ผมไม่เจอเหตุการณ์จริงมา
เราอยากให้ท่านให้โอวาท
ครับสวัสดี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 ครับ
ไม่ไม่ ตั้งอ๋องอยู่ไหนไม่ไม่ ขอไม่หน่อยขอไม่หน่อย
ส่วนใหญ่พวกเรามาจากที่ไหนครับ ภาค
ผมมาจากสุโขทัยครับ
มีเหนือกี่คน อีสาน ทั้งหมดเลยที่เหลือ
ที่เหลือ
อีกสองภาค
ตำแหน่ง
ไม่มีภาคใต้โผล่มาบ้างเลย
ใครมาจากภาคใต้ยกมือ
อ๋อช่างเชื่อม
ไม่มีสักคน
ไม่มี เพราะอะไรรู้ไหมภาคใต้เขารวยสวนยาง
ช่างเชื่อมเลยท่าน
ช่างเชื่อมช่างไฟ fitter ช่างให้สัญญาณเครนแบบนี้แล้วก็มี
โอ้เดือน
insulation หุ้มท่อเพราะงานที่เราทำก็คือการ
ยืนข้างเดียวกัน
ติดตั้ง chiller แล้วก็ผลิตความเย็นให้กับลายผลิต ของไอ้ที่เขาผลิตชิปคอมพิวเตอร์ครับของ Intel
ผมไม่เห็นรัฐมนตรี
เห็นไหม
อยากให้ท่านให้โอวาทคนงานเราสักนิดหนึ่งครับ
พี่ไปยืนข้างนี้ ยืนอย่างนี้
ครับ ก็ ขอขอบคุณ พี่บรรจง ครับแล้วก็ทางเจ้าของกิจการนะครับ คุณยอตตี้นะครับ ก็ทางวิศวกร ที่คุมงานแต่ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆที่มาทำงานที่บริษัทอะไร เชโม ซึ่งก็จากการที่เราได้คุยกันตั้งแต่ต้นนะครับก็แสดงว่าความเป็นอยู่ที่นี่ ดี ก็จากการไปขึ้นไปดูห้องน้ำห้องท่าห้องพัก แต่ที่สำคัญคืออาหารสามมื้อ พวกเราก็ไม่ได้กังวลว่า มื้อนี้กินนะมื้อหน้าจะกินอะไรทางบริษัทเลี้ยงผมถือว่าเป็นบริษัทที่ให้การดูแล พวกเรา ที่มาทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนี้ดีมากนะครับเพราะการให้อาหารสามมื้อที่ถือเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็บางทีมีพี่บุญชมก็น่าจะเข้าใจเรื่องของ แรงงานเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านนี้มาหลายสิบปี
ตอนแรกเขาจะเสนอให้
นะครับ
รับอาหารจาก catering catering ก็คือเช้าก็จะมีไข่ต้มกับ ไส้กรอกสองชิ้นขนมปังถึงบอกคนไทยรับไม่ได้คนไทยต้องข้าวข้าวข้าวสามเวลาสรุปเลยต้องทำแบบนี้ครับ
ดีครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดทำให้พวกเราเนี่ย คลายความคิดถึงบ้าน เรามีข้าวกินทุกวันมีกินทุกมื้อ แถมวันหยุดเรายังมีข้าวเหนียวส้มตำนะครับแล้วก็เห็นว่ามีการ
ทีมกันไง เย็นนะ
จัดงานรื่นเริงวันเกิดของเพื่อนๆใน
มุมดี
แต่ละเดือนแต่ละวันด้วย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็จะสร้าง ความ อบอุ่นแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ทำให้พวกเราเนี่ย หายคิดถึงบ้าน แต่อย่างเมื่อกี้ผมก็ได้หาถามพี่บรรจงแล้วที่นี่ห้ามเด็ดขาดคือ การพนัน
ยา
อีกอย่างหนึ่งก็คือยาเสพติด นะครับอันนี้ตัวผมเองก็ได้ให้ ให้ สิ่งที่เขาก็ทางพระประหลัดเชิญไปพูดนะฮะก็ถือว่าให้โอวาทกันแล้วกันสำหรับแรงงานที่ออกมาทำงาน ในแต่ละรุ่น สิ่งที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือยาเสพติดกับ การเล่นการพนัน ถ้าเราไปติดยาเสพติด มันก็มีปัญหาว่า เกิดความผิดพลาดเราอาจจะ ถูก ดำเนินคดีในประเทศนั้นๆซึ่งหนักเบาไม่เท่ากัน และก็ทำให้เราไม่เหลือเงิน แต่ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือการพนัน ถ้าเราติดการพนัน ก่อนที่เราจะมาเรากู้หนี้ยืมสินมาแล้ว ทุกคนผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นหมดนะครับ แต่เมื่อพวกท่านติดในสองสิ่งนี้ ท่านกลับไป ท่านก็ยังคงมีหนี้สินกลับไป อีกเช่นกัน แต่ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้เพื่อนๆได้บอกนะส่งกลับบ้านเดือนหนึ่งแสนหนึ่งบ้างอาจจะบางบางคนอาจจะมีรายรับน้อยก็อาจจะเป็นหลักหมื่นปลายๆซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากจะเห็นอะไรครับตอนที่มีการอพยพแรงงาน ในช่วงเกิด เหตุการณ์ไม่สงบใหม่ๆก็จากการที่ท่านเอกอัครทูต นะครับได้เล่าให้ฟังว่า เวลาจะไปขึ้นเครื่องบิน ถูกบล็อกรถบัสไม่ให้ ไปส่งที่สนามบินเพราะอะไรครับ เพราะไปซื้อของบ้างไป อันโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่คือนายทุนเงินกู้เนี่ยมัน ดัก ที่จะทวงเงินเราก่อนที่เราจะกลับประเทศไทย
ไปไปเซ็นของเขาไว้ใช่ไหม
นะฮะไปเซ็นของเขาไว้เขาก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ก็ก็ยังกำลังจะบอกว่า
ไม่ให้ขึ้นเครื่อง
นอกเหนือจาก เล่นการพนันนอกเหนือจากยาแล้วอะไรที่ไม่มีความจำเป็น ผมคิดว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปเซ็น ส่งเงินกลับไปบ้านดีกว่า นะครับส่วนหนึ่งกลับบ้านอีกส่วนหนึ่งเราควรจะเก็บไว้ ในยามฉุกเฉินไว้ที่นี่บ้างไม่ใช่ส่งกลับไปทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ฝากนะฮะ ขอให้ช่วยทำบัญชี
หมอหมอลำพระเอกหมอลำมานี่เนี่ยอยากจะถามว่าวันนี้มากี่เดือนแล้วเนี่ย
มาแปดเดือนแล้วครับ
เท่าไหร่แล้ว
ก็ส่งเงินเต็มเลยครับแปดเดือนก็แปดแสน
แปดเดือนแปดแสน
ไม่ใช้ไว้บ้าง
ใช่ครับ
เก็บไว้ใช้ไหม
เก็บไว้เดือนละสองหมื่นครับ
โอเค แล้วทางบ้านเก็บเงินทำบัญชีครัวเรือนไหม
ครับทำครับ
หมายความว่าเราก็ต้องมีกันไว้สำหรับพวกเราได้ผ่อนคลายและบันเทิง เพราะฉะนั้นก็ควรจะจัดเงินเป็น สองส่วนหรือสามส่วน แน่นอนหลักใหญ่ส่งกลับบ้าน อีกส่วนหนึ่งการไว้ยามฉุกเฉินอีกส่วนหนึ่งเราคิดว่าเราจะสังสรรค์กับเพื่อนๆเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ การไว้ใช้ เดือนไหนที่สังสรรค์แล้วไม่ถึง ก็เอาไปเก็บเป็นเงินส่วนตัวอันนี้ก็คืออยากให้พวกเรา ทำบัญชี เท่ากับแบบทำบัญชีครัวเรือนหรือทำบัญชีส่วนตัวเรา เพื่อว่าเมื่อเราเดินทางกลับบ้าน เมื่อครบกำหนดเท่าไหร่ครับห้าปีสามเดือนใช่ไหมครับ พวกเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ เรามองอนาคตถึงปลายทางได้เลยว่า อย่างน้อย ปีละสมมติว่าคนละแสน ปีละล้านสอง ห้าปีเรามีหกล้านแต่เราอาจจะมีเงิน ที่ซื้อของไป ฝากลูกฝากเมียฝากญาติในยามที่เราเดินทางกลับยังไงเรากลับไปเนี่ยกลับไปถึงหมู่บ้านเนี่ย ทุกคนก็ต้องแห่แหนเราเพราะอะไรเพราะเรามีตังค์ แต่ถ้าเราไม่มีตังค์ไม่มีใครอยากมองเราอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นทำทำให้ตัวเองมีตังค์เวลาเดินทางกลับบ้านไม่จะส่งไปที่บ้าน เมียก็เก็บหมด บางครั้งก็แม่เก็บหมดบางครั้งก็พ่อเก็บหมดแต่เวลาเราไปเนี่ยมันต้องมีส่วนของเราที่แสดงศักยภาพว่า ถึงท่านจะส่งให้พวกเธอ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณภรรยาแล้วเนี่ยเรายังมีส่วนตัว นี่คือวิธีการทำบัญชีครัวเรือนหรือบัญชีส่วนตัวอันนี้คือฝากเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมไม่อยากให้ปฏิบัติทางบริษัทเขาห้ามอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่เบาใจนะครับเพราะว่าเท่าที่ฟังจากแรงงานหลายๆประเทศ สิ่งที่ประเทศไทยเราที่น่ากลัวก็คือยาเสพติดและการพนัน มันจะทำให้พวกเราไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่อะไรนะ เคโม
เคโมเคโมอาฮารอนครับ
เคโมฮารอนตรงนี้เนี่ยเขามีกฎเกณฑ์มีระเบียบที่ดีแล้วก็จ่ายค่าแรงพวกเราสูงมากก็ต้องบอกว่าพวกเราโชคดีที่ได้มีพี่บรรจงเป็นคนดำเนินการให้กับพวกเราได้มาทำงานที่นี่ เพราะฉะนั้นเรื่องบัญชีครัวเรือนก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญมากๆก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราที่ได้ส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน
มีมีเงินมีเงินหักสะสมเนี่ยพอจบสัญญาเราเคลียร์ให้เลยครับแล้วก็เงินพักร้อนก็จ่าย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับยังไงพวกเรามีอนาคตที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้แล้วก็อย่าลืมแจ้งไปทางประเทศไทยนะครับให้เพื่อนๆเราได้รู้ถึงวิถีชีวิตที่พวกเราทำงานที่นี่เราได้อะไรมีเงินเก็บอย่างไรอาชีพเราคืออะไรก็บอกเพื่อนๆบอกไปฝึกทักษะเพื่อเตรียมตัวที่จะมาทำงานในต่างประเทศเพื่อความมั่นคงของครอบครัวของเราครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับในโอกาสนี้ทางนายจ้างจะขออนุญาตขอบคุณทางคณะที่มาจากเมืองไทยและก็ท่านทูตด้วยครับ
Thank you very much for coming here. We are very appreciating your visit. Thank you for the people from the embassy as well. Uh, as you can see, we are trying to do our best that our people, our workers, the Thai workers will be very happy. We try to provide the best condition, uh, and we also take care of their own safety uh, on site, and uh, I hope they are happy as well. And uh, again, thank you very much for coming here. We appreciate it. Thank you.
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสมองมีอะไรเพิ่มไหมไม่มีนะงั้นเพื่อเพื่อเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเราเพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้นไหนท่านก็มาแล้วจะขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ด้วยครับ This is B J from Thailand. If you're thinking about to get skill for your projects, think about get skill from Thailand. Talk to me and I'm working for you as your team uh, member. Think about get skill from Thailand. Think about Boss Delight Manpower. Think about to test trade the skill to qualify people for your projects. Think about K T C Skill Testing Center. Call me at any time, twenty-four seven. Call me directly zero zero six six eight nine zero five three two two five five. Think about skill. Think about skill from Thailand. A thirty year in business, we can guarantee that we can select the best candidate for your project need. Think about welder. Think of Thai welder to finish your projects on time. ทำงานต่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่มียาเสพติด ไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มเหล้าเมาขาดงาน ไม่เที่ยวราตรี ทำบัญชีครัวเรือน เลือกคบเพื่อนดี มีรวยแน่นอน